ลมหนาวพัดต้อง ล้อแคมห้องสระบุรี
โอ้ยห่ามึงเอ้ยเพลงลาวเพลงลาว เจ้าน่ะเกิดกูชิลึกขึ้นเวทีนี่ได้ฮะ
ยาน้ำจตุธาตุยาดีกระเพาะลำไส้ของคุณพล ดื่มแล้วจะช่วยลดอาการจุกเสียบแน่น ท้องอืดท้องเฟ้อแน่นท้องขับลมในกระเพาะ ปัวบาดแผลกระเพาะลำไส้ ลำไส้อักเสบขับของเสียล้างสารพิษออกจากร่างกาย ดื่มง่ายดีไวขับถ่ายสะดวก
สบายดี ท่านผู้ชมที่เคารพ ผู้รับชมอยู่นี่ และอยู่ทางบ้าน อยู่ทางมาลาย อยู่ทางดินแดง อยู่ทางขุม ทางดำ ทางเลี้ยว ทางขวา อยู่ทางใดก็แล้วแต่ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ประกวดร้องเพลงเสียงหมาหอน ดำเนินรายการโดยผู้ข้ามังสังคลี สนับสนุนรายการโดยยาน้ำจตุธาตุกาเทพธิดา แก้ธาตุบ่ปกติ ท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียด เอิ้นหายาน้ำจตุธาตุกาเทพธิดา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  ช่วงนี้ขอแนะนำทุกท่านให้ฮู้จักกับคณะกรรมการ กรรมการตัดสินผู้ที่หนึ่งคืออาจารย์กิโบ และกรรมการผู้ตัดสินผู้ที่สองคือ อาจารย์ดาวแวววาววิบวับมีไว้เบิง ท่านผู้ชมเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาพบกับผู้ประกวดผู้ที่หนึ่งได้เลย
สบายดีคณะกรรมการทั้งสองท่าน
สบายดี
สบายดี
ซื้อจังไดมาแต่ไส แนะนำตัวมึงกว่า
โดย น้องซื้อไฟจังไรหัก บ้านอยู่หลังความตาย
แม่นอีหยังล่ะหลังความตาย
เอากับบ้านน้องอยู่หลังปราสาทฮันเด
อะโกยหาทูดมึงว่ามันอีหยังแล้วมันอยู่หลังเตารอฮะ
แม่นแล้วเจ้า ความตายไปบ่ฮอดข่อย เพราะว่าข่อยอยู่หลังความตาย
โอ้เออเอาเอาเอาอันเคยประกวดอยู่ใช้มาแน่ล่ะ
น้องคว้ารางวัลที่หนึ่งมาแล้วอยู่สหรัฐอเมริกา แล้วเวทีนี้น้องคิดว่าน้องจะคว้ารางวัลที่หนึ่งอย่างแน่นอน
ป๊าดมั่นใจคักแท้ล่ะ
ปะทุ ว่ามั่นใจกระกระโด
อืม
ก็มั่นใจแล้วเนาะถ้าคณะกรรมการได้ฟังเสียงน้อง คณะกรรมการสิสะออนเสียงขน้อยแน่นอนเจ้า
โอ้ ว่าแล้วนี่ก็เป็นแต่อยากฟังได้นี่เอาลองมึงดูเอาเบิ่งเอา
โดยเชิญรับชมและรับฟังได้เด้อเจ้า ลมหนาวพัดต้องล้อแคมห้องสระบุรี
โอ้ยห่ามึงเอ้ยเพลงลาวเพลงลาว
น้องยังห้องบ่ฮอดทอนไอ้อำนวยซ้ำ
มึงยังสิมาไอ้อำนวยอยู่บ่เขาให้ร้องเพลงลาว
มึงเข้าใจบอกคำว่าเพลงลาวเจ้าน่ะเกิดกูชิลึกขึ้นเวทีนี่ได้ฮะ
โอ้แม่นหวาเพลงลาวน้องน้องฮู้แต่เพลงเดียวนะไอ้
เพลงสังมึงก็ร้องโลดขอแต่เป็นเพลงลาว
โอ้โดยโดยโดยลองกับลองจะนะ น้องกินปิ้งมา กับเหล้าปองยา หนึ่งปอง
โอ้ย
ส่วนตัวอาย
แหงหุกไปหน้า
โอ
กินจอนน้
บาทนี่
ยโอ้ยี่โอ้ยเสียงคือหมาหย่ำหากนี่ยังมาเนาะเอา
กับ ผู้สาว
ผ่านบ่ผ่าน
พอพ่อก่อนไว้พอก่อนเอาผู้ใหม่มาผู้ใหม่มาพอพอพอ
เศร้าเศร้าเศร้าบ่หยุดบ่
เออพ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 ักผ่อนก่อนพักผ่อนก่อน โอ้ยเนาะ
เป็นยังไงท่านผู้ชมขอเสียงตบมือให้นักร้องคนที่หนึ่งเลยเด้อ
โอ้ยฮาลาเอานี้หานะสิมาตบหมอกตบมือจะเอาไปไปไปโอ้ย
โอเคเลยไปพักไปพักก่อนจ้ะไปพักไปพัก
กรรมการก็ได้กินข้าวอยู่ว่ะ เมาอย่างก็มีแต่ให้กับให้
ไปพักไปพักก่อนไปพักก่อนโอเคโอเค หลังจากผู้ที่หนึ่งพันไปพบกับผู้ประกวดผู้ที่สองพบกับน้องสาวได้เลย
เออเป็นจังไดล่ะลูกเป็นตามีเหือมีแห้งน้ำเขาอยู่บ่ สื่อเสียงเลี้ยงน้ำวันใดว่าสุพังเบิง
น้องน้องชื่อโสภี มาจากอัน มาจากอัน
อันบ้านไหนมึงก็ว่าออกมาเถอะแม่ โอ้ย
อันมาจากบ้านท่าเดื่ออันทีมงาน ไทบ้านท่าเดื่อส่งเข้าประกวด
เออเอาเพลงยังมือนี่ห้องเบิ้งบาทนี่
มื้อนี้สิฮ้องเพลงอัน โฆษกเสียงทอง
โอ้โคศกเสียงทองบ่ ต้นฉบับสาวแสงเดือนหาไหนเอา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 ลองลองเบิ้งเอา
เชิญรับฟัง น้องเป็นสาวนาบ้านป่าแดงไกล สาวสวนสาวไห้ ดำทั้งกายแต่ใจขาวพอ ยินเสียงเพลงส่งจากโฆษกสำเนียงเสียงทอง มอบเพลงนี้มาแด่น้องสาวเนื้อทองบ้านนาทุกคน
นักฮ้องผู้ที่หนึ่งนี้ อันฟังเสียงออกมาเป่งขึ้นเหี่ยวหวดสังกะสีนี่ จังซี่ก็ยังกล้าขึ้นมาประกวดเนาะ ละกาลูกคอน้ำเสียงอะนะ ค่ายคือหมาย่ำหากนี่ เวลาร้องไปคล่องคล่องคาคา แล้วกูขอถามมึงจากใจดู แม่นผู้ใดส่งมึงเข้ามาประกวด อันเบิงหันกูเบิงคือคืออยากลุดออกมาจากสวนสัตว์อันใดนี่ อันเบิงความเพลินขี้คุยหันมาแต่อเมริกาอเมริกา สมแล้วอ่อนมาแต่หลังผีประชาฮะ ถือว่าสำหรับข่อยเองคำเว้าได้สำนี่เนาะมอบให้กรรมการผู้ที่สองเว้าต่อไป
บ่มีคำสิเว้าแล้ว นอกจากคำว่าบ่เป็นแต่สแตก
นั่นแหละสมน้ำหน้ามึง สำหรับนักฮ้องผู้ที่สอง หน้าตาเบ่งบานเสาะใส เป็นตาแพงน้ำเสียงลื่นไหลลูกคอดีเนื้อเพลงดีที่ออกมานี่เนาะเอาขอโจะไว้สำนี้ก่อน
สำหรับผู้ที่สองนี่เนาะหน้าตาก็ดี เสียงร้องก็ดี อนาคตไกลแน่นอน
ตอนนี้เวลานาทีทุกท่านรอคอยมาถึงแล้วอ่ามาเบิ่งกันว่าผลโหวตผลประกวดออกมาคณะกรรมการเพิ่นตัดสินออกมาผู้ใดที่ได้เป็นที่หนึ่ง แต่ว่านักประกวดห้องกับมีสองคนเท่านี้บ่ที่หนึ่งกับที่สอง เนาะเกี่ยมเบิ่งว่าผู้ใดสิได้รางวัลที่หนึ่งอยู่ในมือข้าพเจ้าแล้ว ผู้ชนะเลิศรางวัลที่หนึ่งได้แก่ น้องโสพีหมายเลขสองยินดีนำเด้อ
เย้
ผู้ชนะเลิศรางวัลที่หนึ่งได้รับยาน้ำจตุธาตุกาเทพธิดา เอามานี่ผู้ได้รับรางวัลที่สองเอาไปกองหนึ่งเด้อเอาไปกินแก้ท้องอืดท้องเฟ้อเบื้องหน้าเจ้านี่คือที่ท้องเฟ้อท้องอืด ครับไป ขอเสียงตบมือให้น้องสาวด้วยเด้อ เอามื้อนี้เวลานาทีเขากะสมมาพระควรละจบไว้เพียงเท่านี้เด้อขอขอบใจท่านผู้ชม
ยาน้ำจตุธาตุยาดีกระเพาะลำไส้ของคุณพล ดื่มแล้วจะช่วยลดอาการจุกเสียบแน่น ท้องอืดท้องเฟ้อแน่นท้องขับลมในกระเพาะ ปัวบาดแผลกระเพาะลำไส้ ลำไส้อักเสบขับของเสียล้างสารพิษออกจากร่างกาย ดื่มง่ายดีไวขับถ่ายสะดวก สุขภาพของทานดี เริ่มต้นที่ลำไส้สะอาด ยาน้ำจตุธาตุยาดีกระเพาะลำไส้ของคุณพลนำเข้าและจัดจำหน่ายโดย บริษัทน้ำมนต์เจริญการค้าจำกัดผู้เดียว สอบถามข้อมูลได้ตื่มกับสาวน้ำมนต์คนใจดี โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ห้า หก หก ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง